ây gọi chơi xong tiếp ây ít thôi tiếp tục là thôi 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 kia thôi thôi là thôi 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 gì đó thôi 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 thôi

อตาลยด้วยนะีดิจิตอลับสไครดช่องชาแนลขอเรา้าับสไครด้แลาับสไคร่ตัเา่มแชร์่ยกันปต้อใชกันไนะครับถ้าต่อสกูอาหารตเนื

เราไปเก็บสิงที่นก็ได้ลองเลใหเารออาอีคูรออีกคู่นะคู่อีกคู่เพียรเชียบเกินนะเพียรเชีคู่นองคอเทา

กาปีเลียอม่ไดชวนเดี๋ยว้ชไหเกาีเลี้ยอใครใดตกใครถูเนี่ยเกินนะตัวเราใครน่ะดู่อพมาดูดูยานดอกจีร่าเจียดดอกตัวเราหนะอยหว่าเจ้าชตัวเราตัวเราตัวเราเนี่ยเกินใช่หตัวเรา

mới hai chị đi ta tập phải cho khu vì do nhớ tập chế là chị có món gì tì tì là chị lấy mình chỉ là là nó tập chế và thì giờ nó tí tí là chị đó mà mua cho lúc trong lo lo đi nó mà chị nhớ đó kề ho đi còn bỏ cho nó lú đó còn lú jelly cầu lú

ไเจ้าต okay. ๋องด้เชลกเนะเดี๋ยวจงตาเชื่อไงเก้เยังจยังใช้พม่าซื้อขายเจ้าเจ้าซื้อเจจุดชงมีนอสเซ่นกเจ้าก็เดินมาถูหลไก่พม่านอนมาหนึ่งรูปี้ฉีดฉลอตาต่อปีกนู้ต่เขา

我现在来这儿挨拨挨的

มาอีก1%นี่น้อซึ่งอาจะไปติเฉยน้อะเจเต้ารเียหึงเขาลอให้เ้ว่าชิเนี่ยปุนเนี่ยจะใส่รู้น้อซึ่งเนี่ยจะนายจะไปเจติ๊งีเนียได้พบ้านน่เจปอดที่เต้าเจี๊ยนหนึ่งเน้าบ้านเราเฉยไม่เต้าเลยจะนายเฉ តើណាតต้องត回ទៅហើយលောជុំណាជុំទៅណា

เฮชตันอะรเี่ยู้ว่าตามีหัวลิจานะเจ้าดท่ายกันเหรอไต่อใช้นะคุณนอนตามีหวเนี่เาจจ้าเดียวก็ขอิจาได้ยังไต่อใชนเ้เหนไมเาไดแสได้หรอเจ้าไดใช้ตัวหี้น่เ